ก่อนจากกันคืนนั้นสองเรา แนบซบเนาเคล้าคลอพอโปรดพิรม ว่าลำบำเรอเธอให้ชิดชม ฉันกอดเล่าลมชื่นใจ จูบแก้มนวล ช่างยวนเยาตรึง จิตข้าหนึ่งถึงวันรักษาหรือไทย หอมหอมดวง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับคุณผู้ชมเป็นประจำทุกวันแบบนี้นะคะมาพบกับแอมในรายการวันวานผ่านเพลงค่ะวันนี้ก็เป็นวันศุกร์แล้วนะคะวันสุดท้ายของปลายสัปดาห์ค่ะโอ้โหเมื่อเช้าก็แอบรถติดนิดนึงนะคะแต่หลายๆคนบอกว่าบ่นว่าเครียดไม่เป็นไรเพราะว่าพรุ่งนี้นี่เสาร์อาทิตย์แล้วเราก็จะได้หยุดพักผ่อนกันอย่างเต็มที่ค่ะซึ่งพรุ่งนี้เนี่ยเป็นเทศกาลไหว้บะจ่างอีกด้วยนะคะหลายๆคนก็บอกว่าตั้งหน้าตั้งตารอบะจ่างเพราะว่าอยากกินแล้วหลายๆคนเนี่ยหลายๆบ้านเขาก็ทำกันไว้ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วด้วยนะคะเตรียมอุปกรณ์อะไรอย่างนี้อีกมากมายเลยตลอดหนึ่งชั่วโมงเต็มค่ะคุณจะได้รับประโยชน์แล้วก็สาระดีๆมากมายเลยในรายการของวันวันผ่านเพลงนั่นเองนะคะซึ่งวันนี้เนี่ยช่วงเบรกที่สามค่ะแอมก็จะมีเรื่องความรู้เกี่ยวกับเทศกาลไหว้บ๊ะจ่างมาเล่าให้กับคุณผู้ชมฟังอีกด้วยนะคะรวมไปถึงค่ะในเบรกแรกค่ะก็มีเรื่องของยุงชอบกัดคนประเภทไหนอีกด้วยนะคะแต่ว่าในช่วงนี้ค่ะใครที่บอกว่าอยากจะขอเพลงนะคะรีบโทรเข้ามาเลยค่ะที่เบอร์ ศูนย์ สอง เก้า สาม หก สอง ศูนย์ เอ่อ เก้า สาม หก สอง ศูนย์ สี่ สี่ ค่ะแล้วก็ ศูนย์ สอง เก้า สาม หก สอง ศูนย์ หก หก นั่นเองนะคะก็รีบโทรเข้ามาเลยค่ะรวมไปถึงค่ะขอเพลงจาก เอส เอ็ม เอส ได้อีกด้วยนะคะพิมพ์ บี วี ตัวใหญ่ค่ะตามด้วยรายชื่อเพลงที่คุณจะขอเข้ามานะคะส่งมาที่ สี่ แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง นั่นเองค่ะตอนนี้เนี่ยไปรับฟังเพลงไพเราะสนุกๆกันก่อนกับสองบทเพลงแรกค่ะเพลงสาวซอยลึกจากคุณตู้ดิเลกนะคะมอบให้กับคุณรมจากสระแก้วค่ะแล้วก็เพลงหล่อลากดินนะคะ State Express ค่ะมอบให้กับคุณรมสระแก้วอีกเช่นเคยไปรับฟังกันเลยค่ะ
เพลงต่อไปนี้ขอมอบให้เป็นพิเศษสุดสำหรับสาวๆที่อยู่ซอยลึกๆทุกคนเลยครับสาวซอยลึกครับ โอ้มาแล้ว สาวซอยลึกโอ้โหโอ้โห ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ ซอยก็ลึกไปหาดึกดึกแล้วก็คงลำบาก เดินเข้าซอยไปหาน้องจอยนั้นแสนจะยากเดินลำบากยึกยึกยักยักก็ไม่อยากตกคู่ซอยก็ลึกซอยก็ลึกไปหาดึกดึกแล้วก็คงลำบาก เดินเข้าซอยไปหาน้องจอยนั้นแสนจะยากเดินลำบากยึกยึกยักยักก็ไม่อยากตกคู่ บ้านพี่อยู่ที่ปากซอยอยากได้น้องจอยเป็นดองกรองคู่ไปหาน้องตอนกลางวันนะคุณพ่อน้องนั้นนะก็เอาปืนคู่อยากเข้าหาทางประตูน้องก็รู้อยู่ว่าพี่จนยิ่งนักเอ้า ซอยก็ลึกซอยก็ลึกไปหาดึกดึกแล้วก็คงลำบาก เดินเข้าซอยไปหาน้องจอยนั้นแสนจะยากเดินลำบากยึกยึกยักยักก็ไม่อยากตกคู่ ต้องมาตอนพ่อน้องนอนขอให้ถอดกลอนหน้าต่างรออยู่จะดึกจะดื่นแค่ไหนพี่จะต้องไปเห็นหน้าชมตรูเพื่อน้องใจพี่ต้องสู้อยากให้น้องรู้ว่าพี่นี้รัก เอ้าซอยก็ลึกซอยก็ลึกไปหาดึกดึกแล้วก็คงลำบาก เดินเข้าซอยไปหาน้องจอยนั้นแสนจะยากเดินลำบากยึกยึกยักยักก็ไม่อยากตกคู่ ซอยลึก ลึกลึก ฝนตกฟ้าร้องก็ไม่กลัวพอดูทูลหัวไม่เป็นอุปสรรค เปียกฝนนะรู้ว่าฟ้าผ่าคุณพ่อจะฆ่าก็กล้าเพื่อรักถ้าตกลงปรงใจสมัครคืนนี้น้องรักไปรอปากซอย ซอยก็ลึกซอยก็ลึกไปหาดึกดึกแล้วก็คงลำบาก เดินเข้าซอยไปหาน้องจอยนั้นแสนจะยากเดินลำบากยึกยึกยักยักก็ไม่อยากตกคู่ซอยก็ลึกซอยก็ลึกไปหาดึกดึกแล้วก็คงลำบาก เดินเข้าซอยไปหาน้องจอยนั้นแสนจะยากเดินลำบากยึกยึกยักยักก็ไม่อยากตกคู่ซอยก็ลึกซอยก็ลึกไปหาดึกดึกแล้วก็คงลำบาก เดินเข้าซอยไปหาน้องจอยนั้นแสนจะยากเดินลำบากยึกยึกยักยักก็ไม่อยากตกคู่
เกิดมาหล่อลากดิน ต้องกินยาลดความหล่อ กลุ้มใจกลุ้มใจแท้หนอฉันเกิดมาหล่อเกินไปฉันเกิดมาหล่อเกินไป น้องอีทน้องอุ๋ยน้องอ้อยน้องจอยน้องเป็ดน้องไก่ จอมอมาหาทุกวันนะบอกคิดถึงฉันแทบจะขาดใจ ไม่มีเวลากินข้าวตอบจอมอสาวจนมือเป็นไฟ เกิดมาหล่อลากดิน ต้องกินยาลดความหล่อ กลุ้มใจกลุ้มใจแท้หนอฉันเกิดมาหล่อเกินไปฉันเกิดมาหล่อเกินไป น้องติ๋วอยู่ที่โคราช หน่วยนาดอยู่ที่หาดใหญ่ แมรี่อยู่ที่อังกฤษฉันเลยพูดติดฟุตฟิตโฟไฟ มุมตัดอยู่ที่อินเดียฉันคงต้องเสียบางชิ้นส่วนไป เกิดมาหล่อลากดิน ต้องกินยาลดความหล่อ กลุ้มใจกลุ้มใจแท้หนอฉันเกิดมาหล่อเกินไปฉันเกิดมาหล่อเกินไป อ้วนสูงผอมต่ำดำขาวสั้นยาวมีเล็กมีใหญ่ มีสาวมีโสดมีสดแม่ไม้ยังอดไปหาไม่ไหว บางคนไม่ถึงสิบสามปีฉันต้องรีบหนีไปไกลไกล เกิดมาหล่อลากดิน ต้องกินยาลดความหล่อ กลุ้มใจกลุ้มใจแท้หนอฉันเกิดมาหล่อเกินไปฉันเกิดมาหล่อเกินไป อ้วนสูงผอมต่ำดำขาว สั้นยาวมีเล็กมีใหญ่ มีสาวมีโสดมีสดแม่ไม้ยังอดไปหาไม่ไหว บางคนไม่ถึงสิบสามปีฉันต้องรีบหนีไปไกลไกล เกิดมาหล่อลากดิน ต้องกินยาลดความหล่อ กลุ้มใจกลุ้มใจแท้หนอฉันเกิดมาหล่อเกินไปฉันเกิดมาหล่อเกินไป
กลับมาแล้วค่ะ จบไปแล้วกับเพลงสาวซอยลึกนะคะ แล้วก็หล่อลากดินนั่นเองค่ะ ช่วงนี้ค่ะมีเป็นช่วงของวันวานผ่านสุขภาพนั่นเองนะคะ กับเรื่องของยุงชอบกัดคนประเภทไหนค่ะ หลายๆคนนะคะ ช่วงนี้เนี่ยหน้าฝนก็โดนยุงกัดกันเยอะที่บ้านก็ประสบปัญหาเรื่องยุงเยอะอีกเช่นเคยนะคะ ยุงเนี่ยเขาชอบกัดคนที่มีเหงื่อออกเยอะค่ะ แล้วก็คนที่มีคอเลสเตอรอลเยอะนั่นเอง และยุงค่ะก็ชอบกัดเด็กมากกว่าผู้ใหญ่นะคะ เพราะว่าในเด็กค่ะก็จะมีฮอร์โมนนะคะ ไม่เหมือนผู้ใหญ่นั่นเอง รวมไปถึงค่ะยุงชอบกัดผู้หญิงมากกว่าผู้ชายนะคะ เพราะว่าด้วยความที่ฮอร์โมนแตกต่างกันนั่นเองค่ะ และยุงค่ะชอบกัดคนที่มีเสื้อใส่เสื้อผ้าสีเข้มๆนั่นเองนะคะ หรือว่าจะผมเข้มผิวเข้มนั่นเองค่ะ รวมไปถึงยุงก็ชอบกัดคนที่หายใจแรงอีกด้วย อันนี้เกี่ยวเนื่องโดยตรงเลยนะคะ เพราะว่าการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาเนี่ยทำให้เป็นตัวดึงดูดยุงเข้ามากัดเรานั่นเองค่ะ และการที่ยุงกัดเรานะคะ ก็จะทำให้เกิดโรคต่างๆมากมายเลยค่ะ แบบในรูปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรคเท้าช้าง ไข้เลือดออกค่ะ หรือว่าจะเป็นโรคมาลาเรียนั่นเองนะคะ รวมไปถึงโรคอื่นๆอีกมากมายเลย ยังไงก็ให้คุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยใส่ใจสุขภาพนิดนึงนะคะ ช่วงนี้ค่ะฝนตกน้ำก็ขังนะคะ ต้องหมั่นดูแล ที่บ้านของคุณเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบ่อหน้าบ้าน หรือจะเป็นบ่อเลี้ยงปลานะคะ ก็สมควรที่จะทำความสะอาดบ่อยๆค่ะ เปลี่ยนน้ำบ่อยๆนะคะ รวมไปถึงค่ะ ถ้าสมมุติว่ามียุงมากัดที่ตัวเราเนี่ย ให้ทาโลชั่นนะคะ ป้องกันยุงก็ได้ค่ะ แล้วก็ที่บ้านเนี่ยอาจจะฉีดสเปรย์นะคะ หรือว่าจุดตะไคร้ไล่ยุง หรือว่าใช้สมุนไพรเกี่ยวกับการไล่ยุงนั่นเองนะคะ หลีกเลี่ยงการใช้สเปรย์ฉีดยุงที่เป็นอันตรายด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากคุณผู้ชมไว้นิดนึงค่ะ แต่ว่าช่วงนี้ค่ะมีเพลงสนุกๆค่ะกับซอ นานาชาติอีกเช่นเคยนะคะ กับ The Monk ค่ะ แล้วก็อีกเพลงหนึ่งนะคะ เป็นเพลงรอรักในจินตนาการจากทูลทองใจไปรับฟังกันเลยค่ะ
Do you ก็ not love me ก็ I am sorry ตัวพี่ก็เสียใจ Where are you go ตัวน้องจะไปไหน ก็ I go to ขอไปตัวจะได้ก็ ปะเป้าแห้งยำแรงยังมีเจ้าอีนายเป็นสาวก็ยังบ่มีตัวป้อ I go to ขอไปตัวจะได้ก็ไอจะตัวไปขออีนายเป็น beautiful Do you ก็ not love me ก็ I am sorry ตัวพี่ก็เสียใจ Where are you go ตัวน้องจะไปไหนยังมาเสียใจก็ไอ้นั้นเป็นบ่าวน้อยมาสิมาสิ Where are you going มาเป็น my darling ของตัวไอ้เจ้าเจ้า ทีม และน้อง ฮัลโหลก็ my darling I อยาก singing ก็แม่ยอดหญิงบ้านไกล I see you มองแม่หนูอยู่ลำไปช่างสวยบาดใจก็เพราะว่า I อยากอู้ ฮัลโหลก็ my darling I อยาก singing ก็แม่ยอดหญิงสีฟูอยากจะควงอยากจะควงแม่หนูแล้วบอกกับ you ว่า go to with me กงแสะกงเอากงแสะกงว่าเกิกเป็นคงว่ายังไม่เคยรักใคร สักนี้จะขอรักในอะไรไม่ต้องเอาวงเอาไว้ว่าจะมาสู่ขอ มีนาก็เหมือนมีควาย มีงัวก็เหมือนมีเกวียงไอ้งัวเชียมเกวียงนั้นก็ก็ว่างัวลอ เจียม เหลียนู ใครว่าคงจริงซ้อมอะไรวะซ้อเลยซ้อยอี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  เด็กมงก็คือเด็กแมวเสียงเจ้าเจ้ามาแล้วก็เด็กมง บ้านเฮาเป็นป่าเป็นดงหนตั้งขึ้นลงเป็นดอยเป็นห้วย บ้านเฮาทำให้ไถนาปลูกถั่วปลูกงาปลูกผักปลูกกล้วย หมู่เฮามีทานน้ำห้วยใส่เย็นเสียด้วยอาบกินสบาย น้อมมอแปลว่ากินข้าวเมื่อง่ายเมื่อเจ้าเฮากินข้าวด้วยกัน หมู่เฮาผูกมิตรสัมพันธ์ เฮาฮักกันจึงเผาเหนือเผาใต้ อีก็ลิซอกะเลี้ยงมูเซอ ทั้งฉันและเธอโอกพานากัน ไป จี และน้อง หังก็หังก็แมวก็ซอไลซอไล ซอ อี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 
พี่ฝันจะสร้าง รังรัก สักหนึ่งหลังณริมฝั่งเจ้าพระยา อยู่อาศัย แม้นฝันของพี่ไม่เกิดมีอันเป็นไป สองชีวี เราคงได้รวมเสน่หา รังรักในจินตนาการ วิมานรักอันบันเจิดจาง ริมหน้าต่างปลูกซุ้มลัดดาห้องนอนสีฟ้า ติดม่านชมพู ความรักเป็นมนต์ดลใจ ฝันไป พลังใจต่อสู้ คอยพี่หน่อยเถอะนะชมตรูไม่นานจะรู้ว่ารังรักอยู่แห่งใด รังรักริมฝั่งน้ำเจ้าพระยา สุขตาฝันตรึงซึ่งอยู่ในใจ แม้นความฝันที่เป็นจริงได้ พี่จะให้ชื่อว่ารังรักอนุสรณ์ ความฝันเป็นจริงวันใด หัวใจ พี่คงจะบินวอน คอยพี่อีกไม่ช้าบังอ่อนแม้นใจ ไม่ร้อนแน่น รเราได้สุขสันต์